เราทำอะไรไม่ได้หรอกมันหมดประกันแล้วนี่
ตอนนี้มันเหมือนกับหน้าจอมันกระพริบเองใช่ไหม
อืม
แล้วทีนี้ถ้าเขาลองเปิดมาเป็น แอป Word มันจะกระพริบไหม ปัก cursor ไปหนึ่งที อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันลบเองละ
ลบแล้วเหรอ อืม เราดูในคลิปใช่ไหม
เนี่ยเขาทำอยู่
ใช่ใช่
คือตอนนี้เมื่อกี้ที่หน้าจอของตัว Explorer มันกระพริบ เขาก็เลยมาเปิด Word
อืม
พอเปิด Word แล้วก็วาง cursor มันก็ลบเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยค่ะ
อืม
เนี่ย
ลบ Word เองเลยเหรอ
นี่ไงตัวเองมาดูเลย
อืม แล้วมันค้างเมื่อกี้นี่ไง
เนี่ยมันลบเอง ลบเอง เขากลับไปเปิดที่ Explorer อีกรอบนึง Explorer ก็กระพริบ กลับมาเปิด Word แล้วก็วาง cursor นะ มันก็ลบเอง น่าจะได้แล้วแหละ